คิดต่างไปจากนี้เห็นไหม มันต้องมีตรงนั้นทันทีครับ ตำราว่างี้ครูก็ลำดับมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย1 3 4 5หลักการตามตำราเป๊ะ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  ในขณะก็ต้องถามคนที่ เป็นนักเรียนศึกษาด้วย มีผู้ใดคิดต่างไปจากนี้ บ้าง เอาต่างยังไงถ้ามี ก็แสดงผล สุดท้ายในห้องเรียนทั้งหมดก็จะได้ อันนี้สอนมาเงียบบทเลย มันถึงไปต่อไม่ได้นี่การศึกษานะพี่เอ๋ย เอาต่างชาติเขาอย่างเช่นทำไมอเมริกาเขาถึงได้ไปเร็วไปแรง เพราะเขาแชร์เรื่องพวกนี้ เขาไม่ถือสาหาความกันเขาถือว่าเป็นวัฒนธรรมในการเรียนรู้ด้วยซ้ำเป็นวัฒนธรรมนะพี่เอ๋ย อ่ะ ย้ำทีนะเป็นวัฒนธรรมนะให้รู้ไว้ งงไหมเนี่ย วัฒนธรรมมันจะเหนือกว่าสูงกว่าประเพณีนะบอกใครก็ได้ แปลว่าเขาจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วเป็นวัฒนธรรมของการเรียนการสอนเป็นการเรียนรู้กัน มันถึงมีข้อต่างไงครับ เขาไม่เบลมข้อต่างนึกออกไหมครับ คนคิดต่างเนี่ย คนคิดต่างเนี่ยนะฮะจะแหลมมาทีนี้ครับ เฮ้ย เมื่อกูอยู่ในระบบไม่ได้ กูไปทำงานนอกระบบแม่งเลย สังเกตไหมครับ ใครนอ พอเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย ที่เขามีชื่อว่าบินกงบินเกต นะ อะไรมาร์คซักเบิร์ดเนี่ย นะ แล้วใครคน ทางฝั่งจีนอะไร เขาจบปริญญาที่ไหนแล้ว เห็นไหมครับ เขาไม่ได้จบนั่นนะ แปลว่าการเรียนการสอนในระบบ มันไปต่อไม่ได้ เขาก็ถอยมาซะ ออกจากระบบแม่งซะเลยมาสร้างงานการขึ้นมาใหม่ไหมครับเห็นไหม มันก็มนุษย์คิดนอกกรอบนอกตำรานั่นนะครับพี่คำว่านอกกรอบคือนอกตำรานึกออกไหมครับ เนี่ยเพราะตำรามันครอบงำมาตลอด ใช่ไหมฮะทุกวันนี้ก็ นายแพทย์นางสาวแพทย์อ้างอะไรต่อ ก็อ้างตำรานั่นแหละครับมันไม่มีที่อ้างอ่ะ คิดใหม่เองก็ไม่ได้ อ้างตำราเขาว่าเขาว่าเขาว่า ใครจำได้มากก็ยกตัวอย่างได้มาก ก็รู้สึกโอ้ยเป็นคนเก่ง แต่ผลิตงานออกมาจริงๆเนี่ยพอที่เป็นชิ้นงานเนี่ยมีไหมครับ นะฉันทำได้ ฉันทำได้ ทำได้ก็ทำสิครับ ใช่ไหมฮะให้มันชัดๆออกมาสิครับ มันกี่เปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ตามทีครับท่านที่อยู่หน้าจอ ที่เคารพครับ ผมว่ามันมาถึงยุคมากๆเลยยุคของพลังงาน พลังงานนี่นะฮะจะมารักษากันและกัน เพราะฉะนั้นลุงหงอก รวมทั้งคณะทำงานเนี่ยครับ ก็อยากจะบิ้ว กับบูธเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านได้มีพลังงานในตัวเอง ซึ่งปกติมันก็มีอยู่แล้ว พลังงานที่ว่านี้อ้างอิงเอาเชิงวิชาการเลยก็ได้ ฟังให้ดีๆนะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์เลย เพียวๆนะฮะ เขาพูดอยู่3เรื่องนะพี่เอ๋ย สสารพลังงานแล้วก็เวลา เอา ใครขมวด3สิ่งนี้ ให้แจ๋วให้เจ๋งได้ สสารพลังงานแล้วก็เวลา แค่นั้นนั่นคือวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ล้วนๆนะครับตรงนี้ โอเคนะเอาล่ะ กลับมาถึงทางด้านฝ่ายชีวิตชีวะที่ไหนครับ ควายหนึ่งตัวเป็นสสารนะพี่ มนุษย์เราก็เหมือนกัน ลุงหงอกนั่งพูดนี่คือสสารตัวหนึ่งนั่งพูดอยู่เนี่ย สสารตัวหนึ่ง ก็ในสสารนี่มีพลังงาน ควายหนึ่งตัวมันมีพลังงาน พลังงานที่มันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของมันนั่นแหละครับ เขตจนาน้อยมันก็เป็นสสาร ในเขตจนาน้อยก็มีพลังงาน ก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่เช่นเดียวกันครับท่าน บราซิลก็ได้ ไวรัสโคโรนาโคโรแมวที่เขาพูดถึง พอเวลามีตัวตนขึ้นมาปุ๊บก็คือสสารชัดๆเลย เห็นหรือยัง ในสสารมีพลังงาน เห็นไหมครับ ก็แปลว่าไวรัส มันก็คือสสารกับพลังงาน ในทางพุทธศาสนาคือรูปกับนามครับท่าน ไวรัสมันเป็นรูป มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวรูปเดี๋ยวนามเดี๋ยวรูปนาม มันมาถึงยุคควอนตัม ควอนตัมพูดเป็นตัวเลข 0110 0110 1ก็คือรูป 0ก็คือนาม เห็นหรือยัง วิชาคณิตศาสตร์เรื่องของควอนตัม ควอนตัมคือเรื่องอะไร เข้ามาเป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะ ก็คือ อัลกอริทึม นะ อัลกอริทึมมันทำงานแค่0101เวลาเนี่ยครับ เอาสิ เห็นไหม พอเวลาเป็นอัลกอริทึมปุ๊บมันก็ลงวิชาคณิตศาสตร์ทันที เห็นไหมครับ เห็นหรือยัง มันมาถึงตรงนี้แล้ว ไวรัสโคโรนานี่ก็เหมือนกัน มันมาถึง010110แล้วเวลาเนี่ยคือรูปนามรูปนามเนี่ย เดี๋ยวมันก็แปลงเป็นรูปเป็นนามเป็นรูปเป็นนามเลย แล้วใครล่ะครับสามารถแยกนามจากรูปแยกรูปจากนามได้คนนั้นครับปราบมันได้ ถ้าลุงบอกว่าลุงแยกได้ทีเนี้ย จับแยกมันเลยรูปกับนาม มันก็มาลงเอยในเรื่องของพุทธศาสตร์เลยแหละ พุทธศาสนาเนี่ยครับ เรื่องอะไร เรื่องอิทัปปัจจยตาของสองสิ่งอยู่ในที่เดียวกันก็คือเรื่องรูปเรื่องนามนี่แหละพี่เอ๋ย อย่างนี้ไปไกล เห็นไหม อิทัปปัจจยตาของภาษาพุทธศาสตร์ให้ไว้กับชาวโลก เห็นไหมครับ ดูสิครับมันมาถึงกันหมดแล้วจ้า ไม่งงนะ หรือจะงงอยู่เอา โอ้ยลุงก็โยงให้ถึงขนาดเนี่ยคณิตศาสตร์ก็โยงมาให้ฟัง วิทยาศาสตร์ก็โยงมาให้ฟัง สสารพลังงานไง เห็นไหมครับ เหลือเวลาเท่านั้นนะครับ ที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถหยุดเวลาได้ ทำเวลาเป็นศูนย์ไม่ได้นั่นเอง คณิตศาสตร์ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน คณิตศาสตร์ นะคณิตศาสตร์ ตั้ง22หารด้วย7ให้มีค่าเป็น1หรือเป็น0ไม่ได้ ก็ปวิคณิตศาสตร์ก็ไปต่อไม่ได้ นึกออกไหมครับ งั้นต้องถอยหลังมาหาพุทธศาสตร์แล้ว นี่แหละศาสตร์พุทธศาสตร์นี่เป็นศาสตร์ที่จะช่วยโลก โลกใบนี้ด้วย พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของความจริงครับไม่ใช่ความเชื่อ ผู้ใดก็ตามที่ยังเอาความเชื่อใส่หัวใส่สมองอยู่เวลาเนี้ย ตกยุคแล้วครับ ตกยุคแล้วพี่ พอแต่ครับเรื่องเชื่อนะครับ เชื่อตำราเชื่อตำราเชื่อตำรา ตำราเขียนไว้กี่ปีมาแล้ว นะตำราเรื่องของความเชื่อเนี่ย ในพุทธศาสตร์เนี่ยเขียนมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว2,500-600 ปีไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วตำราเรื่องอื่นล่ะ นะ 2,000 กับ 20 ปีไปแล้ว ตำราเรื่องอื่น อีกตำราหนึ่งก็คือ 1,000 ไม่น้อยกว่า 1,400 ปีมาแล้ว มัน expire หรือเปล่า มันนิ่งตรงนั้นหรือเปล่ายังมาพูดอยู่เลยตอนนี้ พะโถเอ้ยหนีไปไกลเผาให้บดตำรานั่นน่ะ มันถึงยุคเผาแล้วตำรานั่นน่ะมันใช้ไม่ได้ งงไหมเนี่ยไม่งงนะ ไม่รู้ใครขึ้นยอดตาลฟังลุงตอนนี้ก็คงไม่งงอ่ะ ยังอ้างตำราอยู่เลยนั่นน่ะ ยังอ้างตำราอยู่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ มันมาถึงพลังงานแล้ว ยังอ้างตำราอยู่เหรอ ไอ้พลังงานที่ว่าลุงก็พูดแค่สองเรื่อง พลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ เห็นไหมครับ เห็นหรือยัง วิทยาศาสตร์ เขาพูดถึงสสารกับพลังงาน เขาไม่ได้มาพูดคำว่าพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์นะ ลุงต่างหากที่มาต่อยอด พูดคำว่าพลังงานไม่บริสุทธิ์กับบริสุทธิ์ เหนือชั้นกว่าแน่นอน พูดถึงเสียง พลังงานเสียง ปลายสุดของเสียงเนี่ย ภาษาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ เขาจะเรียกว่าโฟนอน นี่ปลายสุดเขาแหละครับโฟนอน ปลายสุดโฟนอน อย่าลืมว่าโฟนอนเป็นพลังงานนะ เป็นพลังงานนะพลังงานนั้น แต่ลุงเอาปูนกันหน้าผากไว้เลย คือพลังงานไม่บริสุทธิ์ ทำไมจึงบอกว่าไม่บริสุทธิ์ ตราบใดที่เขามองเห็น ตราบใดที่เขาเอาชื่อมาพูดกันเนี่ย มันไม่บริสุทธิ์หมดครับ จำไว้เลยครับภาษาลุงไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนนะครับ ตราบใดที่เขามองเห็น จะผ่านจอมาผ่านอะไรก็ตามที แล้วมีชื่อมาเรียกขานกัน ไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้นครับผม แม้ ตราบที่เขาใช้ภาษามาเรียกกันภาษานะ โฟนอน ไม่บริสุทธิ์ แม้แต่คำว่าพระเจ้าคือภาษา ก็ไม่บริสุทธิ์เหมือนกันครับท่าน จบไหมครับ จบนะ ไปด้านแสง แสงเป็นพลังงาน ปลายสุดของพลังงานที่ฟิสิกส์เขาพูดถึงก็คือโฟตอน โฟตอน โฟตอน เสียงในโฟนอน แสงในโฟตอน เสียงโฟนอน ทั้งโฟนอนและโฟตอน เขาก็บอกว่าเป็นพลังงานอยู่ โอเคนะแต่ลุงปูนกระหน้าผากทั้งคู่ คือพลังงานไม่บริสุทธิ์ จบข่าวเลย ไม่เปลี่ยนคำพูดแน่ เห็นไหมครับ ความร้อนทุกวันเนี่ยรอบข้างท่านนะ ที่มันร้อนๆนั่น คือพลังงานไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดสิ้น ทุกวันนี้ทุกคนทุกท่าน อยู่ในท่ามกลางของพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดมันถึงร้อนอบอ้าวหัวจะแตกตายอยู่แล้ว แต่ลุงสบายนะ เพราะลุงเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ ลุงก็ปรับตัวได้สบายๆ ไม่งงนะ ความร้อนคือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ และตัวเราก็ประกอบไปด้วยพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ มากมายมหาศาลเลยครับท่าน ไอ้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนที่เขาว่านั่นนะครับ ถ้าพูดในกลุ่มพลังงาน ก็คือล้วนแต่เป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น มีเท่ากับเท่าไหร่ ลุงให้ตัวเลขเป็นเอาไว้เป็นแนวความคิด จริงๆมันก็บอกตัวเลขไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีภาษาที่เป็นตัวเลขมาเป็นตัวชั่งตวงคิดหน่อยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไม่ได้เลย งั้น ยอมรับเถอะได้ไหมครับ ในตัวท่านมีพลังงานที่บริสุทธิ์อยู่ในร่างกายอยู่ ลุงบอกว่าอ้าว มี 1% คนที่มีมากมี 2% มี 5% มี 10% มี 15% ไอ้แค่ 15% เนี่ยครับ ก็สามารถรักษาตัวเองได้แล้วครับท่าน ไม่ต้องไปพึ่งพาแล้ว ไม่ต้องไปพึ่งอะไรอีกแล้ว อาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันนี่อากาศเป็นอาหารอากาศน้ำพืชผลไม้ ปลาซิวปลาสร้อยอาหาร ย่อยปุ๊บก็ไปเป็นพลังงานเห็นไหมครับก็เสริมเติมพลังงานที่ว่านี้ นึกออกไหมครับ ไม่รู้ต้องคิดในกรอบพลังงานให้ได้ เวลากินเข้าไปมันก็เผาผลาญย่อยสลาย ก็กลายเป็นพลังงาน มันก็ไปเสริมเติมพลังงานที่บอกว่า 15% ที่มีอยู่ในร่างกายของแต่ละท่านมันก็รักษาตัวเองได้สบายๆ ไม่รู้ใครก็ตามที่มีพลังงานอยู่ในตัวเนี่ยเกินกว่า 50% ก็แล้วกัน ก็สามารถรักษาคนอื่นเขาได้ด้วย คนใกล้ชิดคนข้างเคียง เกินกว่า 50 นะ แต่ส่วนหนึ่งแล้วก็มากด้วย แม้แต่จะรักษาตัวเองก็ยังไม่ไหวอยู่แล้วใครล่ะครับทีเนี้ย ขออนุญาตได้ไหมทีเนี้ย ถ้าหากว่าเป็นวิชาการนั่นก็คือนักกายภาพบำบัดนั่นแหละ พลังงานในตัวเองยังไม่เพียงพอที่จะรักษาตัวเองได้แล้ว ก็ยังดันไปรักษาผู้อื่นไปทีนี้ แล้วผู้อื่นถ้าหากว่าเขามีพลังงานน้อยทีนี้ครับ พลังงานบริสุทธิ์น้อยนะ น้อยนะ น้อยนะ คือผู้ป่วยมันมีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์อยู่แล้วเป็นทุนอยู่แล้วมากๆด้วย ไอ้คนไปเยียวยารักษาเยียวยารักษานักกายภาพบำบัดจะเถียงลุงนะเอา ถ้าเถียงลุงลุงท้านะเอา ท้าผ่านจอด้วยเอา ถ้าเถียงลุงนะหนึ่งเดียวจะมาสู้กับลุงมาเป็นโครงนี่ดีกว่าต่อให้ด้วยที่ว่าเนี่ยอย่าเถียงลุงนะ กำลังพูดถึงพลังงาน ศึกษาไปถึงพลังงานหรือเปล่างี้ดีกว่า โอ้โถศึกษาได้แค่อนาโตมี นึกว่าชาวบ้านไม่รู้หรือเปิดมาเมื่อไหร่อนาโตมีเนี่ยครับ พอได้ไหมครับลุงกำลังพูดถึงพลังงานนะ พลังงานจะรักษาตัวเองยังไม่ได้อยู่แล้ว มันจะไปรักษาผู้อื่นได้ดีมีประสิทธิภาพแค่ไหนเพียงใด ก็พากันจมสิพี่ งงไหมครับที่ว่าเนี่ยไม่รู้ถ้าอยู่ไม่เข้าใจเรื่องพลังงานก็ จะ ดูแคลนลุงออกโดยสิ้นเชิง ก็ดูแคลนไปจะเป็นอะไรไปแล้ว ให้ดูแคลนลุงไม่ได้สูญเสียอะไรสักหน่อยเดียว ก็เจตนาดีที่จะให้เข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ มันมาถึงยุคมันแล้วครับ ยุคนี้นะอัตหิอัตโนนาโถมีตัวเราจะพึ่งเราตัวเองได้เท่านั้นเองอย่าไปคิดพึ่งอย่างอื่น เดี๋ยวจะกลายเป็นเครื่องมือเขาโดยที่ไม่รู้ตัวนะเอา มันเป็นเครื่องมือเข้ามาตั้งนานแล้วรู้หรือเปล่า ระบบสาธารณสุขของบ้านของเมืองเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเขามาตั้งนานแล้วไม่รู้สึกเลย นะ เขาสั่งสอนไปให้เป็นนุ่นเทวดาเนี่ย นะพระเจ้าเทพเจ้าเนี่ยนะ นายมดนางมดนางสาวมด เอาป่ะ เขาคัดเลือกมาตั้งแต่การเรียนการเรียนหนังสือต้องเอาเกรด A ต้องท็อป ถึงจะมีสิทธิ์ได้เรียน จบมาปุ๊บก็เป็นเทวดานางฟ้าว่าไปนู่น มาถึงวันนี้เป็นไงทะเลาะกันใช่ไหมครับวิชาชีพเดียวกันเนี่ยใช่ป่ะ ทะเลาะกันใช่ไหมครับ มันแปลว่าไปต่อไม่ได้ ยังไม่รู้อีกเหรอยังไม่รู้เหนือรู้ใต้กันเนี่ย ลุงพูดมาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้อีกเหรอ โอเคกลับมาถึงตัวเราอีกชั้นหนึ่งนะครับว่า เรื่องของพลังงานเนี่ยอย่างของลุงมันมี 100% พลังงานบริสุทธิ์ที่ว่าเนี่ย มันก็ช่วยใครต่อใครได้ผ่านจอได้สบายสิมันจะเหลืออะไรแล้วครับ ก็มันถึงยุคมันนะ จะเอาพลังเสียงเลย ก็นี่ไงเสียงเนี่ยเอาไง เอาไงเสียงเนี่ยเอาแบบไหนหรือว่าจะเรียกเป็นอื่นก็ไม่ว่าได้ถ้าเรียกเป็นอื่นเนี่ยเสียงเนี่ยนะ เนี่ยลองหายใจลึกๆเข้าไปสิครับ หายใจลึกๆเข้าไปสิครับ นี่แหละของแค่นี้แหละครับ เสียซะว่าถ้าท่านมีพลังงานอยู่ในตัว เสียซะว่า 10% ก็จะเก็ตพลังงานของลุงจาก 100% เนี่ยเสริมเติมเข้าไปมันเป็น 15 20 และ 50% จะรู้สึกทันที แต่ถ้าหากว่าท่านมีพลังงานเพียง 1 หรือ 2% บริสุทธิ์ที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากคำว่าตราช้าง อย่างหนาอย่างหนา เราไม่ว่ากัน แปลว่ามีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันมีเยอะเหลือเกินในร่างกายของท่าน จึง รู้สึกช้านั่นเองครับท่าน ไม่งงนะ ไม่งงนะ มาถึงวันนี้มันพูดด้านความรู้สึกกันแล้วช้า มันต้องเกินภาษาแล้วครับ ไม่รู้คนไหนที่รับพลังงานนี้ได้ มันเกินภาษาแล้ว เกินตำราแล้ว ตำราน่ะคือภาษาเอาไปเผาทิ้งได้แล้วจบ